ตำบลท่าโพธิ์มีพื้นที่โดยประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ไร่ สิบเอ็ด หมู่บ้าน พื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเก้า ไร่ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน ประชากรประมาณ สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ที พี แมป ความต้องการพื้นฐาน ห้า มิติประกอบไปด้วย ด้านสุขภาพ ด้านความเป็นอยู่ ด้านการศึกษา ด้านรายได้ และด้านการเข้าถึงบริการของรัฐ โดยภายในตำบลท่าโพธิ์มีคะแนนการประเมินดังนี้ การพัฒนาพื้นที่ตำบลท่าโพธิ์ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก การส่งเสริมการแปรรูปข้าว การส่งเสริมให้เกิดอาชีพใหม่ภายในตำบล ลดต้นทุนในการผลิตข้าว ลดการใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชโดยใช้น้ำหมักจากวัตถุดิบที่หาได้ภายในท้องถิ่น เพิ่มช่องทางการจำหน่ายโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง กลไกการดำเนินงาน มีการจัดการอบรมแปรรูปข้าว ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกข้าวในตำบลท่าโพธิ์ และมีการส่งเสริมการขายให้เข้าถึงผู้บริโภคได้ในวงกว้าง เช่น การออกแบบสินค้าให้มีเอกลักษณ์น่าสนใจ และจัดจำหน่ายทั้งทางการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์ การจ้างงาน การพัฒนาทักษะ การยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ Community Big Data ทำให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจและเจาะกลุ่มเป้าหมายลูกค้าให้ตรงจุดมากขึ้น และได้ข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการนำไปใช้ในการดำเนินการจัดทำหลักสูตรในการพัฒนาและดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามแผนการดำเนินการในด้านการพัฒนาสัมมาชีพและสร้างอาชีพใหม่ ผลลัพธ์เชิงเศรษฐกิจ รายได้เพิ่มขึ้น ค่าเฉลี่ยต่อตำบลร้อยละ ยี่สิบเก้า มีการส่งเสริมให้เกิดอาชีพใหม่ภายในตำบล การเพิ่มผลิตภาพ ค่าเฉลี่ยต่อตำบล ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสี่หนึ่ง เกิดการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เช่น การใช้น้ำหมักชีวภาพ รถดำนา โดรนพ่นยา ผลลัพธ์เชิงสังคม หน่วยงานท้องถิ่นรับรู้ถึงปัญหาของประชาชนในพื้นที่และแก้ไขได้ตรงจุด สามารถสร้างอาชีพใหม่ภายในชุมชนให้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ข้อเสนอแนะ ควรมีการประชุมวางแผนกันมากขึ้น เพื่อให้แก้ไขปัญหาต่างๆ ในการประสานงานควรให้เป็นระบบ มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้ตรงตามตำแหน่งงาน เพื่อการทำงานจะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น